กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิคกี้เสกรถสวยจะมาเสกหมวกสวยเช่นเคยครับกับใบนี้นะ Arai นะครับตัวนี้เป็นตัว Haga อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น วี นะครับซึ่งหลายๆคนก็จะเป็นเอ่อจะเป็นจะเป็นหมวกสะสมนะตัวนี้เป็นตัว Haga Winter ด้วยก็ดูจากมีลายหิมะอยู่ด้วยใบนี้มาเคลือบแก้วใน step นะครับ Mega Ceramic Pro และก็ได้รับส่วนลดจากร้านฮาชิห้าร้อยบาทด้วยขอบคุณร้านฮาชิด้วยครับที่ส่งลูกค้าน่ารักน่ารักมาตลอดเลยนะฮะมาเริ่มเลยหลังจากที่ผมเตรียมผิวเรียบร้อยแล้วสำหรับใบนี้เป็นหมวกที่ค่อนข้างใหม่นะ ไม่ค่อยมีริ้วรอยอะไรมากมายผมก็จะขัดแค่เบอร์ธรรมดาอันนี้ผมใช้ลูเปสเนาะเครื่องขัด ลูเปสนะครับแล้วก็เครื่องขัด ดี เอ ขนาดเท่านี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของส่วนต่างๆเรียบร้อยสวยงามผมจะไม่ได้แกะทั้งหมวกนะครับผมจะแกะเท่าที่แกะได้เท่านั้นสปอยเลอร์แกะได้นะครับเอ่อ ชิลแกะได้นะครับตรงนี้สามารถเปิดได้ปกติเลยแต่ว่าตรงไหนที่มันติดกาวมาผมจะไม่รื้อนะครับบอกเลยนะครับเพราะว่าหมวกเขาใหม่อยู่แล้วนะครับอย่าให้มันเก่าเพราะมือผมเลยนะครับตอนนี้เตรียมผิวเรียบร้อยแล้วเรากำลังจะเคลือบแก้วเบอร์แรกสำหรับวันนี้เป็น step Mega Ceramic Pro นะครับก็จะลงหมดสองเบอร์แต่วันนี้จะลงเบอร์แรกก่อนนะสำหรับวันนี้ เอ็น วัน นะครับเริ่มได้เลยนะครับเพราะว่าผมเตรียมผิวมาเรียบร้อยแล้วหมวกจะเงาไม่ว่าจะอยู่ที่น้ำยาหรืออะไรก็ตามอยู่ที่การเตรียมผิวนะครับอันนี้ผมเน้นย้ำตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลือบหมวกเคลือบรถยนต์นะครับทั้งหมดนะครับตัวนี้เป็น เอ็น วัน นะฮะเป็นเซรามิกนะครับ ลงน้ำยาอย่างนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นเพราะว่า ตัวนี้สามารถเช็ดออกได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ มีความเข้มข้นค่อนข้างสูงดูจากน้ำยาที่ไม่ไม่ได้สามารถไม่แห้งเลยในขณะที่ทาเข้าไปเห็นไหมครับ อ่าและน้ำยาของผมเป็นระบบทา ทั้งหมดครับ นี่ ลงน้ำยาค่อนข้างเยอะนะ คันอ่าหมวกใบนี้ลูกค้าอ่าบอกว่าไม่ต้องแกะสติ๊กเกอร์อะไรออกเลยนะครับผมก็ทำตามที่ลูกค้าแจ้งเลยนะครับถามว่าหลังจากที่แกะสติ๊กเกอร์แล้วมันจะเป็นยังไงไอ้ตรงบริเวณสติ๊กเกอร์เนี่ยก็จะเห็นเป็นขอบ ของตัวน้ำยาเคลือบแก้วซึ่งไม่เป็นไรครับตัวหมวกทุกใบที่ผ่านมือผมเนี่ยผมจะมีสติ๊กเกอร์อยู่ด้านใน นะครับ เข้ามาดูสินี่เดี๋ยวนี้มองไม่เห็นหรือเปล่าหนู มองเห็นป่ะมองเห็นป่ะ มันอยู่ด้านในนะมันจะมีอยู่ด้านในสติ๊กเกอร์จะอยู่ด้านในจะเห็นคำว่า อาร์ พี เอ็ม อยู่ข้างในนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะอ่าไม่เป็นไร ถ้าเปิดมาเจอ อาร์ พี เอ็ม ผมจะดูแลไปเรื่อยๆครับก็คือหมวกใบนี้นะครับหรือหมวกใบไหนที่มีสติ๊กเกอร์ อาร์ พี เอ็ม อยู่เนี่ยสามารถกลับมา maintenance ได้นะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผมสามารถจะทำให้คุณได้เลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามนะครับโอเค อันนี้ใกล้แล้วใกล้เคลือบเสร็จแล้วผมจะลงค่อนข้างเยอะนะสังเกตนะหมวกใบหนึ่งนี่ลงน้ำยากระหน่ำเหมือนกันนะครับแล้วกว่าจะเช็ดออกเนี่ยก็จะพักหนึ่งใบนี้เป็นเอ่อครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับเป็นเป็นการเคลือบครั้งแรกนะครับจะมีทั้งหมดสองครั้งอีกเบอร์หนึ่งจะเป็นพรุ่งนี้นะครับก็น่าจะเสร็จสิ้นสวยงามแต่ก่อนที่เราจะเคลือบแก้วเนี่ยผมเตรียมผิวก่อนนะอย่างที่แจ้งให้ทราบนะครับความสำคัญของการเคลือบแก้วหรือว่าไม่จะไม่ว่าจะเป็นฟิล์มใสกันรอยหรือว่าสติกเกอร์เปลี่ยนสีเนี่ยผมเตรียมผิวก่อนนะครับทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคถึงเวลาแล้วตอนนี้ผมฉาบไปพอสมควรเลย ข้อดีของการเคลือบหมวกกันน็อกคืออะไรหลายๆคนก็สงสัยว่าหมวกก็ราคาสูงอยู่แล้วทำไมต้องมาเคลือบแก้วหมวกอีกนะฮะใช่ครับเพราะว่าหมวกเนี่ย มีความสำคัญทางจิตใจของคนซื้อเลยนะกว่าเขาจะได้หมวกใบนี้มาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาตัดสินใจกันอยู่ค่อนข้างนานนะครับแล้วก็สองเลยตัดสินใจได้แล้วเนี่ยนะครับหาได้ไหมกับหมวกใบหนึ่งนะฮะซึ่งบางใบไม่มีขายแล้วนะครับบางใบก็อยากจะแบบ อ่าใบเนี้ยไอตอนที่เราสนใจเราอาจจะไม่พร้อมแต่ตอนนี้ ตอนพร้อมก็อาจจะไม่มีถึงตอนมีแล้วก็อยากจะรักษาไว้ให้ดีๆอันนี้คือเหตุผลเลยนะที่ลูกค้าทุกคนอยากจะเก็บหมวกใบนี้ไว้นานๆนะครับการเคลือบแก้วทำให้สีของหมวกเนี่ยหรือว่าการดูแลรักษาได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้แจ้งให้ทราบเลยนะครับเป็นคำตอบน่าจะครบถ้วนนะครับหลายๆคนถามว่าเคลือบทำไมนะครับ นั่นสิต้องถามกลับกันว่าทำไมเขาถึงเคลือบดีกว่านี่ครับสำคัญตรงนี้นะครับ คือการรักษาหมวกนั่นเองนะครับ นี่อย่างที่บอกนะครับการเคลือบหมวกกันน็อกหรือเคลือบรถยนต์ที่ร้านผมอะ ผมใช้ผ้าใหม่ตลอดนะหมวกกันน็อกใบหนึ่งผมใช้ผ้าใหม่นะ เพื่อประสิทธิภาพที่สูงสุดครับ เพราะว่าก่อนก่อนที่จะเคลือบผมขัดตั้งนานนะฮะอย่าให้เอาผ้าเก่าๆเนี่ยมันทำให้หมวกเป็นรอยนะครับ อาจจะเงียบนิดนึงนะตอนช่วงนี้ก็ไม่ได้เชิงใช้สมาธิหรอกใช้แต่ตา เพราะตรงไหนยังเช็ดไม่หมดนะฮะ แล้วก็เสร็จจากตรงนี้แล้วก็อาจจะไปอบอินฟราเรดได้นะครับสำหรับหมวกสีอย่างนี้อบอินฟราเรดได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นคาร์บอนอบไม่ได้นะครับ โอเคเสร็จสิ้นสวยงามนะครับ ขอบคุณท่าน เจ้าของหมวกใบนี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยสนใจอยากเคลือบหมวกกันน็อกติดต่อมิกกี้เสกรถสวยครับวันนี้มิกกี้สวัสดีครับ